สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุพนครับ มื้อนี้บ่ได้พาพี่น้องเข้าป่าเข้าดงหรือลงหนองดอกครับ พี่น้อง มื้อนี้มาฮอดเฮือนแล้วครับ มาเฮ็ดเฮือนหลังน้อยๆครับ เฮ็ดงานมาเก็บเงินสะสมมากับพากันมาเฮ็ดเฮือนหลังน้อยๆนะครับมื้อนี้จะเป็นมื้อยกเสาเอกเสาโทนะครับ ไปพาพี่น้องไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ ไปชมกันครับพี่น้อง
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธะรณีปฐโมคาพระภูมะเทวาตมังหัง ตติยัมปิอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ พระธรณีปฐโมคาพระภูมิ โตจะชัดโลด
นี่ครับเป็นพิธีบานๆนะครับ พิธียกเสาเอกบ้านเฮาเสาโทบ้านเฮา เบิ่ง คนบ่หลายดอกครับพี่น้อง บอกแต่พี่บอกแต่น้องมาครับ
12 ล้าน
นี่ครับทีมงานสร้าง เฮ็ดอยู่โคราช
สวัสดีครับ
พามาเฮ็ดอยู่ศรีเกษครับมาแต่ศรีเกษครับพามาเฮ็ด มีแต่พี่มีแต่น้องครับ
สวัสดีครับ
สร้างจับจูดพี่น้อง
สร้างชอบอยู่
ทีมงานผีบ่อยาก <laughs> นี่ครับในสร้างใหญ่
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีตัว ฝากเนื้อฝากโตกับพี่กับน้องบ่นี่ สงสัยคือสิบ่ฝากดอก คันเป็นจังซั่นล่ะ
อืม
อยู่ตรงหน้าเพิ่นว่าเล่นเรียกนะขออะไรก็บ่บอก
เนี่ย
มิดจริงๆดีดี ขอลูก
ไปวันนี้นะ
เห็นตัวใดเนาะบอกใครนะไม่เด้อผู้ใดเห็นตัวใด
เห็นเลขว่าพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับ งวดต่อไป
ต่อทุนต่อทุน ต่อทุนเด้อไอ้บางไง ใส่ทั้งคุณเด้อใส่กระดักอยู่
อืมที่ใช้เงินใช้ทอง
ใส่กระดัก ลืมเอาโทรศัพท์มา
สร้างจุล
ลืมเอาอันโทรศัพท์มาใช้
ช่วงรอเวลาเลิกดี เลิกงามครับพี่น้อง
เขียนไว้เขาไม่เขียนให้เราใจบ่
ว่าสิได้ยกเสาเอกเสาโทครับ
ของมาตรวจคนแต่แรกเอามึงมา
ทีมงานสร้างเฮา มาจากภูสิงห์นะครับศรีสะเกษ มาฮอดโคราชพี่
เจ้า500 บาท30 บาท500
ช่างลุงช่างจุล <laughs> เบิ่งเอาเด้อคนอยู่ภูสิงห์เพียอยู่โคราชเพีย ผัวไผลูกไผก็เบิ่งเอา
จับไปคุยกัน
เย็นสุ่มซ้ำครับพี่น้องฝนลิ่นล่ะ เก่าผู้แก่มานำกันครับ แล้วล่ะครับ ยกเสาเอกเสาโท ตอนท้ายตอนยกบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับเพราะข้าแต่เฮ็ดพิธี ก็เลยบ่ได้ถ่ายนี่ครับเสาเอกเสาโท บ้านหลังน้อยๆครับนกน้อยสร้างหลังแต่พอโตครับพี่น้อง ญาติพี่น้องก็มาหลายอยู่ครับ ก็สิบอกนิดๆหน่อยๆ นี่ครับ ญาติพี่น้องก็ บอกน้อยๆแต่ก็มาหลายภูมิใจนะครับ ไปก็จะเป็นทีมงานสร้างนะครับเพิ่น ดำเนินต่อไป พิธีก็ได้จบไปแล้ว ก็ที่บอกแล้วครับบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งค่าเตเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ต่อไปก็จะเป็นทีมงานสร้างเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง ครับญาติพี่น้อง มาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มา ลุงมา
ไม่ใช่นี่บ่กินข้าว
เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้ ถ่ายทีมงานสร้างเพิ่นเฮ็ดงานเนาะครับจักหน่อยแล้วก็สิได้จบคลิปกัน <laughs>
อะไร ผมหนูไหม
คักเนาะ
พอมาขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งจำใดจำหนึ่ง ไอ้เท่านุ
ครับ หลังน้อยๆดอกพี่น้อง เก็บออมรอมริบไว้ครับเพื่อสิ่งนี้แหละครับ
ไปตักบุฟเฟ่ต์เลยแม่เตือง อยากกินอะไรก็ตักเอา
กับข้าวกับน้ำพี่น้อง
เอาเว้ย
ขาด
เอาเก้าอี้นั่งตั้งยาย
ต้มยำกุ้ง
จะกวนจะกวนกินจะกวนกูขอ
ขาดบ่ได้คือขนมเส้นครับพี่น้อง
จะกวน
หิวแล้วหิวคือกันกับปลาผู้เลยล่ะ มาเบิ่งทีมงาน ช่างจูลเพิ่นเฮ็ดงานนะครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้ขึ้นโค้งละทีมงานช่างจุล
สาย สาย
ครับผม
มันคือ บัตรลายหนู
ย่านแต่น้ำมันพืชเสียอยู่บ้าน โทรไปคักปะนัง
โอ้ยเจ้าก็เบิ่งมันลิตรเท่าใดแล้ว
กินละ80เลย
เนาะบ่าว
น้ำมันพืชมันแค่บ่กี่บาทเองใด นี่ครับ
เพิ่นเล่นเป็นยาขาด
บ้าน
ได้
เพิ่งหมาแงนหรือว่าโมเดิร์นครับ เดี๋ยวความคืบหน้าจังใด ตอน เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างสิลงมา
โทรศัพท์เพิ่นหน้าบ่าว
สิลงมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะ เบิ่งทีมงานสร้างไปก่อนเดี๋ยวตอนนี้กำลัง บายบาย ก็สิได้ขึ้นโค้งแล้วครับขึ้นโค้งเทิง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
หมอวันเลย
ปักปัก
เดี๋ยวคลิปหน้าสิได้เห็นทีมงาน ช่างจุลอีกเนาะครับเนาะช่างจุลบ้านขยอง เดี๋ยวจังคอยเบิ่งเพิ่นอีกรอบนึงว่าเพิ่นสิเฮ็ดออกมาได้ งามส่ำใด นี่ครับ หัวหน้าสร้างเพิ่น บ้านขยองคือกันครับ ใช่
เนี่ย ปรับไปเองเป็นจังได
สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะครับพี่น้องเดี๋ยวความคืบหน้า อีกต่อไปก็สิได้ถ่ายให้เบิ่ง ยามเพิ่นเฮ็ดแล้วๆนะครับ ว่ามันสิงามปานใดกับทีมงานช่างจุลบ้านขยองนะครับ กับสร้างใหญ่เพิ่นพุ่นอยู่พุ่นสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและอย่าลืมครับ กดติดตามให้ผมนำคันค่ายชาแนลสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ